สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับพวกเราเดอะเวนเจอร์ครับผมกับรายการ
ติดกันลอด
Trick Lost แน่วันนี้เตรียมตัวมาดีนะ
เดี๋ยวพร้อมมาเลย
นี้จะพูดถึง <laughs> จะมาพูดถึง trick เล็กๆน้อยๆในเกม Lost Saga นะครับผม
ครับผม
อันนี้เป็น อี พี สามกันแล้วนะ
มันจะ
จะพูดถึงเรื่อง trick การสะสมชิ้นส่วนซ้ำๆครับ ชิ้นส่วนฮีโร่นะ เนี่ยพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยถ้าเราอยากได้ซ้ำๆเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างนะครับ วิธีแรกเลยครับก็คือการเนี่ย specify conversion นะ receipt นะก็คือการเลือกชิ้นส่วนแล้วก็ใช้ dimension นะแล้วก็ชิ้นส่วนเป้าหมายนะครับอย่างที่สองนะนี่คืออย่างแรกนะวิธีแรกนะอย่างที่สองก็คือการเลือกเนี่ยจากกล่องเลยนะครับ กล่องชิ้นส่วนนะครับ เนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการชิ้นส่วนแบบไหนนะแล้วก็เลือกซ้ำๆกันไปเรื่อยๆนะนี่คืออย่างที่สองนะครับต่อไปเป็นอย่างที่สามอย่างที่สามนี่ทีเด็ดเลยครับ บางคนนี่ไม่รู้นะก็คือการสะสมชิ้นส่วนเนี่ยให้เต็มหน้ากระดานก่อนนะ
อ่า
นี่ให้เต็มนะแล้วเราก็เลือก อันนี้จะไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรต้องสุ่มดวงเอานะว่ามันจะสุ่มได้ซ้ำๆของเราหรือเปล่า เนี่ยเลือกไปที่ Piece Conversion Recipe นะฮะแล้วก็เลือกสี่อันนะครับ เลือกสี่อันที่เราต้องการแปลงนะเนี่ยปกติถ้าเราแปลงเนี่ยมันจะอ้าว <laughs> ฟุกได้ติดเลยนะ เนี่ยเราได้ชิ้นส่วนซ้ำออกมาเนี่ยก็คือมากัด
ครับ
ปกติถ้ามันถ้ามันแปลงเต็มๆเนี่ยแล้วเราแปลงแล้วมันไม่ได้ซ้ำเนี่ยมันจะขึ้นว่า
ช่องเต็ม
เนี่ย ใช่ล้มเหลวเนื่องจากไม่มีช่องว่างครับผม
อ่าก็
เราไม่สนใจครับเราก็ เขาเรียกว่าอะไร
ผมไปเรื่อยจนกว่าจะ
ทำการใช่ จนกว่าจะได้ซ้ำในที่เรามีในกระดานเนี่ยนะครับ
ใช่
เนี่ยอย่างเช่นนี้เราก็ซ้ำไปสุ่มไปเรื่อยครับนี่ครับ
พอเรา พอมันมีซ้ำปุ๊บมันก็จะไม่ว่างแล้วช่อง
ใช่ มันก็จะทำทำการสุ่มให้เรา
มันก็จะ อ่า
ทำการแปลงให้เรานะ แต่ว่า มันจะยากหน่อยนะมันจะติดยากหน่อยนะเพราะว่าชิ้นส่วนเรามีแค่นี้นะ มันต้องสุ่มภายในภายในกระดานเราอะเนี่ยอย่างเงี้ยติดเนี่ยเราก็ได้ชิ้นส่วนซ้ำออกมาหนึ่งชิ้นนะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมสะสมชิ้นส่วนซ้ำๆสะสมไปเรื่อยๆครับมันจะซ้ำซ้ำเดิมซ้ำเดิมไปเรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนนะฮะก่อน ก็จะสุ่มให้เราเองนี่ฮะซ้ำแล้วนี่ฮะได้เมฆไฟฟ้าซ้ำนี่ครับ โอเคครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับการสะสมชิ้นส่วนซ้ำๆนะครับ
ครับผมมันถึงถึงหนึ่งนาทีครึ่งยังเนี่ย
ผม เกินแล้วครับ
ถ้าถ้าไม่ถึงจะได้พูดถ่วงเวลาไว้
เกินแล้วครับเกิน
อ๋อเกินแล้วนะ
เนี่ย นี่ขอตัวลาไปก่อนพบกับ trick เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะฮะใน episode ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ